สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่การรายงานสรุปผลการปฏิบัติงานของกองความปลอดภัยแรงงาน ประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราไปเริ่มต้นที่ข่าวแรกกันเลยค่ะ วันเสาร์ที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายสุเทพ ชิตยวงศ์ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานในการคิกออฟตรวจเฉพาะกิจ ในกลุ่มสถานประกอบกิจการประเภทสถานบันเทิง โดยมีนายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน นายสมพศกวางแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน นายศักดิ์สินตุลาธร ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเข้าร่วม ซึ่งได้ลงพื้นที่ตรวจสถานประกอบกิจการประเภทสถานบันเทิงในจังหวัดชลบุรี เพื่อให้สถานประกอบกิจการมีการป้องกันอันตรายจากการทำงานไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะเดียวกันกับกรณีเพลิงไหม้สถานบันเทิง ร้านเมาเท่นบี และเป็นการกระตุ้นเตือนสถานประกอบกิจการทุกประเภท ให้มีการบริหารจัดการด้านความปลอดภัยในการทำงาน เป็นไปตามกฎกระทรวงกำหนดมาตรฐานในการบริหารจัดการ และดำเนินการด้านความปลอดภัยเกี่ยวกับการป้องกันและระงับอัคคีภัย พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
วันจันทร์ที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายนิยม สองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มอบหมายให้นายสมพศ กวางแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน ครั้งที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายศักดิ์สิน ตุลาธร ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน เข้าร่วมประชุม ที่ประชุมพิจารณากรอบหลักเกณฑ์การพิจารณาให้เงินช่วยเหลืออุดหนุนของคณะอนุกรรมการกลั่นกรองการจัดสรรเงินกองทุนความปลอดภัย และคณะกรรมการบริหารกองทุนความปลอดภัย และพิจารณาคำขอกู้ตามระเบียบคณะกรรมการ
จากนั้นเวลา สิบสามนาฬิกา ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน เป็นประธานกล่าวเปิดให้คำแนะนำสมาชิกเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานจังหวัดชลบุรี โดยมีนายไพวันเลิศสิริ ผู้อำนวยการศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขตสองชลบุรี และสมาชิกชมรมจป.จังหวัดชลบุรี เข้าร่วมอบรมผ่านระบบออนไลน์ ในการอบรมครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรม มีความรู้พื้นฐานและการป้องกันอันตรายจากไฟฟ้า เข้าใจกฎหมายที่เกี่ยวข้อง รวมถึงการช่วยเหลือผู้ประสบอันตรายจากไฟฟ้า
จากนั้นเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน ร่วมประชุมคณะอนุกรรมการวิชาการ ครั้งที่ เจ็ดทับสองพันห้า ร้อยสิบห้า ที่ประชุมร่วมกันพิจารณาโครงการจัดทำมาตรฐานคู่มือแนวปฏิบัติความปลอดภัยและอาชีวนามัย คู่มือการช่วยเหลือผู้ปฏิบัติงานที่ตกจากที่สูงและรอการช่วยเหลือ และคู่มือแนวปฏิบัติความปลอดภัย รายชื่อสารเคมีอันตราย รวมทั้งรายงานผลการเผยแพร่และนำไปใช้ประโยชน์โครงการวิจัยด้านความปลอดภัยและอาชีวนามัย
วันอังคารที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกา นายศักดิ์สิน ตุลาธร ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน พร้อมด้วยนายไพโรจน์ พันธคาร ผู้อำนวยการกลุ่มงานมาตรฐานความปลอดภัยในการทำงาน ร่วมเสวนาในหัวข้อเรื่อง ความรู้กฎกระทรวงฉบับใหม่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้กับพนักงานบริษัท ปตท.น้ำมันและการค้าปลีก จำกัดมหาชน และเข้าศึกษาเยี่ยมชมสถาบันพัฒนาศักยภาพผู้นำและธุรกิจ ซึ่งเป็นห้องจำลองการเรียนรู้ด้านน้ำมันก๊าซปิโตรเลียมเหลว งานด้านอากาศยานและหลากหลายหลักสูตรภายใต้การบริหารจัดการของ โอ อาร์ อะคาเดมี่
วันพุธที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นายศักดิ์สิน ตุลาธร ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน เข้าร่วมประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ครั้งที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยสิบห้า โดยมีนายนิยม สองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุม โดยที่ประชุมได้รับทราบผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ของกรมอยู่ในระดับ เอ และได้พิจารณาแนวทางการดำเนินงานตามนโยบายกรมด้านความปลอดภัย ให้หน่วยปฏิบัติดำเนินการเร่งรัดตรวจความปลอดภัยในการทำงานในกลุ่มเสี่ยง และการกำหนดมาตรการส่งเสริมด้านความปลอดภัยในการทำงานให้สถานประกอบกิจการปฏิบัติได้อย่างถูกต้องและเกิดความปลอดภัย
จากนั้นเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายสมพศ กวางแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุม คณะทำงานพิจารณาร่างพระราชบัญญัติวิชาชีพความปลอดภัย อาชีวนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายศักดิ์สิน ตุลาธร ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงานเข้าร่วมประชุม ที่ประชุมพิจารณาข้อดีข้อเสีย และศึกษาวิเคราะห์ ร่างพระราชบัญญัติวิชาชีพความปลอดภัย กับกฎหมายฉบับอื่น ๆ ที่มีความซ้ำซ้อน หรือเกี่ยวข้องกัน เพื่อดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป
วันพฤหัสบดีที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายสมพศ กวางแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนความปลอดภัยในการทำงานขนส่ง ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายศักดิ์สิน ตุลาธร ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงานเข้าร่วมประชุม โดยฝ่ายเลขานุการแจ้งที่ประชุมเกี่ยวกับโครงการภาคีร่วมใจขนส่งปลอดภัย รวมถึงการกำหนดหลักเกณฑ์ เงื่อนไข รูปแบบ และวิธีการคัดเลือกสถานประกอบกิจการที่เข้าร่วมโครงการ วันศุกร์ที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มอบหมายให้ นายสมพศ กวางแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ หลักสูตรพัฒนาจปเพื่อเป็นผู้นำการขับเคลื่อนองค์กรสุขภาวะ รุ่นที่ สามถึงสี่ ภาคทฤษฎี ผ่านระบบออนไลน์ โดยมีนายศักดิ์สิน ตุลาธร ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน กล่าวรายงาน การประชุมมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาชุดองค์ความรู้ด้านการขับเคลื่อนองค์กรสุขภาวะ พัฒนารูปแบบแนวทางการดูแลสุขภาวะของวัยทำงานในสถานประกอบกิจการ สำหรับเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน และพัฒนาบุคลากรดังกล่าว ให้เป็นผู้นำการขับเคลื่อนองค์กรสุขภาวะอย่างเป็นระบบ จากนั้นเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายสมพศ กวางแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน พร้อมด้วย นายศักดิ์สิน ตุลาธร ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน เข้าร่วมประชุมคณะทำงาน พิจารณาทบทวนร่างข้อบังคับสภาวิชาชีพวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ว่าด้วยการประกอบวิชาชีพวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีควบคุม สาขาอาชีวนามัยและความปลอดภัย ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์บุญส่ง ไข่เกต เป็นประธานการประชุม ที่ประชุมพิจารณาทบทวนแก้ไขร่างข้อบังคับสภาวิชาชีพวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ว่าด้วยการประกอบวิชาชีพวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีควบคุม สาขาอาชีวนามัยและความปลอดภัย แม้ว่าจะมีมาตรการผ่อนคลายการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า แต่ก็ควรสวมใส่หน้ากากอนามัย พกเจลแอลกอฮอล์ เว้นระยะห่างทางสังคม เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองนะครับ และทั้งหมดนี้เป็นการรายงานผลการปฏิบัติงานในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารของกองความปลอดภัยแรงงานกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
กสร คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน